ค่ะ พระเจ้าทรงเลี้ยงดูพวกเรานะคะของเราทั้งหลายเป็นลูกแกะของพระองค์ เราจะถวายเพลงพระเจ้าทรงเลี้ยงดู ให้พี่น้องร้องเพลงนี้จากหัวใจนะคะท่าทีในการที่เราจะนมัสการพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราทุกวันนะคะ พระเจ้าทรง
เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร ไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์
พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่เลี้ยงดูเรา
พระเจ้าทรง
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าค่ะ
เลี้ยงดู
พระเจ้าทรงดูแลเราพระบิดาเจ้าค่ะจนเรามาถึงตรงนี้พระบิดาเจ้าค่ะเพราะความเมตตาและความรักของพระองค์เจ้าที่ทรงมีต่อเรามากมายพระบิดาเจ้าค่ะ
เราเรียนรู้ความรักพระองค์
ในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เจ้าทรงโปรดสถิตอยู่กับเราพระองค์เจ้าค่ะ
นำเราไป ริม น้ำสงบ
ช่วยเหลือเราในยามสิ่งที่เราไม่รู้พระบิดาเจ้าค่ะ
ฟื้
โอ้เราขอบคุณพระองค์เราสรรรเสริญพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะ
นวิญญาณ ของเรา พระเจ้านำก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทั
ใช่พระเจ้าจะนำเราไป
ย พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงไร ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์
ใช่พระบิดาเจ้าค่ะเรารู้ว่าพระองค์จะทรงนำเราพระบิดาเจ้าค่ะและในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าค่ะเรารู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงอยู่ที่นี่พระบิดาเจ้าค่ะเราขอบคุณความรักและความเมตตาของพระองค์เจ้าพระบิดาเจ้าค่ะเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ที่นี่เราจะไม่กลัวสิ่งใดพระบิดาเจ้าค่ะและทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปได้เพราะว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าบังเกิดขึ้นในชีวิตของเราในเช้าวันนี้พระบิดาเจ้าค่ะเราจะเทหัวใจเราจะเตรียมหัวใจของเราที่จะนมัสการพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงพระชนอยู่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดพระบิดาเจ้าค่ะจิตวิญญาณของเราจะไม่กลัวเพราะพระเจ้าอยู่กับเราอยู่กับเราที่นี่พระองค์เจ้าค่ะในเช้าวันนี้ ฮาเลลูยาอย่ากลัวเลยพระองค์เจ้าค่ะเราสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าค่ะฮาเลลูยาให้พี่น้องยืนขึ้นนะคะเราจะนมัสการพระเจ้าเราจะเทหัวใจของเราเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยสุดหัวใจของเราฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า
อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะหนุนกำลังของเจ้าเราจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเราเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัย ของเรา
อย่ากลัวเลย
อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะหนุนกำลังของเจ้าเราจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเราเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัย ของเรา
พระคริสต์เป็นพระเจ้า พระคริสต์เป็นพระเจ้า
ของเราชาวโลกาพระคริสต์เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกาพระคริสต์เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกาบัดนี้และนิจนิรันดร์ฮาเลลูยาบัดนี้และนิจนิรันดร์ สรรเสริญพระคริสต์ผู้ยิ่งใหญ่ องค์อัศจรรย์พระบิดานิรันดร์จอมราชันและจอมเจ้านายพระองค์ทรงพระชนอยู่ฮาเลลูยาพระองค์ทรงพระชนอยู่
พระคริสต์เป็นพระเจ้า
พระคริสต์เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกาพระคริสต์เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกาพระคริสต์เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกาบัดนี้และนิจนิรันดร์ฮาเลลูยาบัดนี้และนิจนิรันดร์ สรรเสริญพระคริสต์ผู้ยิ่งใหญ่ องค์อัศจรรย์พระบิดานิรันดร์จอมราชันและจอมเจ้านายพระองค์ทรงพระชนอยู่ฮาเลลูยาพระองค์ทรงพระชนอยู่
เราสั่งเจ้าไว้
เราสั่งเจ้าไว้ แล้วไม่ใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดเจ้าอย่าท้อแท้ พ่ายแพ้ตกใจ พระเจ้าของเราสถิตภายใน พระองค์ทรงอยู่ด้วยเสมอ ในแห่งใดใดที่เจ้าไป พระองค์ทรงอยู่ด้วยเสมอ ในแห่งใดใดที่เจ้าไป
เราสั่งเจ้าไว้
เราสั่งเจ้าไว้ แล้วไม่ใช่หรือ ว่าจงเข้มแข็ง และกล้าหาญเถิดเจ้าอย่าท้อแท้ พ่ายแพ้ตกใจ พระเจ้าของเราสถิตภายใน พระองค์ทรงอยู่ด้วยเสมอ ในแห่งใดใดที่เจ้าไป พระองค์ทรงอยู่ด้วยเสมอ ในแห่งใดใดที่เจ้าไป
ไล่ไล่ไล่
ไล่ไล่ ไล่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 
ไล่ไล่ไล่
ไล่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 
เป็นการดี
เป็นการดี ที่โมทนาพระคุณพร้อมดนตรี บรรเลงแด่พระเจ้าสูงสุด เพื่อประกาศความรักและความซื่อสัตย์ตลอดไปทุกคืนทุกวัน ลาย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 
เป่าเสียงแตร
เป่าเสียงแตรในซีโยนซีโยน ก้องกังวานในเมืองอันบริสุทธิ์เป่าเสียงแตรในซีโยนซีโยน ก้องกังวาน
มีเพลง
ประชิดกำแพงแม่ทัพของเราคือองค์พระเยซูคริสต์ เพลงบุกพิชิตเมืองประชิดกำแพงแม่ทัพของเราคือองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงบัญชา กองทัพอันเกรียงไกร พระองค์ทรงบัญชา กองทัพอันเกรียงไกร เป่าเสียงแตรในซีโยนซีโยนก้องกังวานในเมืองอันบริสุทธิ์เป่าเสียงแตรในซีโยนซีโยน ก้องกังวาน
โดยพระเจ้า โดยพระเจ้า
พวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราโห่ร้องด้วยเพลงแห่งความมีชัย จอมโยธา ชัยชนะ พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองและทรงให้เราเป็นไทย ด้วยพระคำที่ได้ทำลายศัตรูโอ้ชาวโลกจงสรรเสริญว่าโดยพระเจ้า พวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์ ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราโห่ร้องด้วยเพลงแห่งความมี ชัย จอมโยธา
ไลไลไล ไลไลไล
ไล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 
เป่าเสียงแตร
เป่าเสียงแตรในซีโยนซีโยนก้องกังวานในเมืองอันบริสุทธิ์เป่าเสียงแตรในซีโยนซีโยน ก้องกังวาน ก้องกังวาน ก้องกังวาน
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะโดยพระเจ้าข้าพระองค์หลายจึงมีกำลังพระบิดาเจ้าค่ะและเรารู้ว่าในเช้าวันนี้พระเจ้าทรงอยู่กับเราที่นี่พระบิดาเจ้าค่ะเราทั้งหลายจึงมีกำลังพระองค์เจ้าค่ะและพระเจ้าจะทรงเจิมเราทั้งหลายทุกคนไม่เว้นเลยสักคนเดียวพระบิดาเจ้าค่ะที่เราจะมีกำลังอยู่ในพระองค์เจ้าพระบิดาเจ้าค่ะ โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า